สวัสดีครับท่านผู้ชม พี่น้องชาวบ้านทุกท่าน นี่คือรายการท้องถิ่นไทยเข้าใจง่าย วันนี้เราจะพาชวนคุยกันเรื่องสำคัญมากๆ แต่คนมักมองข้าม คือก่อนจะเลือกใครเป็นสมาชิกสภาอบต. เราควรถามอะไรเขาบ้าง ต่อหน้าเรา ต่อหน้าชาวบ้าน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาดู 10 คำถามง่ายๆ ที่ถ้าผู้สมัครตอบได้ชัด ตรง ไม่เลี่ยง เราพอจะเห็นแล้วแหละครับ ว่าคนนี้น่าเลือกไหม ให้ลองนึกภาพบรรยากาศประชาคมหมู่บ้าน เชิญผู้สมัครขึ้นเวทีทีละคน แล้วถามคำถาม 10 ข้อนี้เหมือนกันทุกคน ไม่ต้องดราม่า ไม่ต้องทะเลาะ แค่ตอบให้ชัดต่อหน้าชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน แค่นี้ก็วัดใจได้เยอะแล้วครับ คำถามที่ 1 คุณเข้าใจหน้าที่ของ ส.อบต. ว่าต้องทำอะไรบ้าง คำถามนี้ดูง่าย แต่จับโกหกได้ดีที่สุดข้อหนึ่งเลยครับ ผู้สมัครที่ตั้งใจทำงานจริง ควรรู้ว่า ส.อบต. มีหน้าที่ กลั่นกรองโครงการและงบประมาณ เป็นตัวแทนเสียงของหมู่บ้านในสภา ตรวจสอบฝ่ายบริหาร ไม่ใช่แค่ยกมือผ่านทุกเรื่อง ถ้าเขาตอบได้แค่ หน้าที่ผมคือช่วยนายกทำโครงการให้ชาวบ้านครับ อันนี้ต้องคิดแล้วนะครับ ว่าเขาเข้าใจบทบาทตัวเองจริงไหม เพราะหน้าที่หลักไม่ใช่เป็นลูกทีมของนายก แต่คือเป็นตัวแทนประชาชนในสภา คำถามที่ 2 ถ้านโยบายของนายกกับความต้องการของชาวบ้านไม่ตรงกัน คุณจะยืนข้างไหน คำถามนี้ไว้ดูว่าเขาจะกล้าขัดใจนายกเพื่อชาวบ้านไหม คำตอบที่น่าฟังเช่น ถ้าเรื่องไหนเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้าน ชอบด้วยกฎหมาย ผมยินดีสนับสนุนเต็มที่ แต่ถ้าเรื่องไหนชาวบ้านไม่เห็นด้วย หรือเสี่ยงผิดระเบียบ ผมก็พร้อมลงมติค้านครับ แต่ถ้าตอบแนวว่า ผมว่าต้องไปในทางเดียวกับนายกครับ เดี๋ยวบริหารไม่ราบรื่น อันนี้ก็ตรงไปตรงมาดีนะครับ แต่เราต้องถามตัวเองว่า เราต้องการคนยกมือให้ฝ่ายบริหารตลอดเวลา หรือคนกล้าท้วงเพื่อประโยชน์ของหมู่บ้านกันแน่ คำถามที่ 3 คุณมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับผู้รับเหมา ร้านค้า หรือธุรกิจในพื้นที่ไหม คำถามนี้ไม่ได้ถามเพื่อจับผิด แต่ถามเพื่อให้เขาเปิดหน้าให้ชัด ถ้าเขามีห้างร้าน เป็นผู้รับเหมา เป็นคนขายวัสดุก่อสร้างในพื้นที่ แล้วเขาไปนั่งเป็น ส.อบต. ที่ต้องอนุมัติโครงการก่อสร้าง มันก็ย่อมมีโอกาสได้งานตัวเองมากขึ้น สิ่งที่เราอยากฟังคือความโปร่งใส เช่น บ้านผมทำร้านวัสดุก่อสร้างจริงครับ แต่ถ้ามีโครงการที่เกี่ยวกับร้านผม ผมพร้อมงดออกเสียง หรือไม่ร่วมพิจารณาในส่วนนั้น เพื่อไม่ให้เกิดข้อครหา การยอมรับตรงๆ แบบนี้ยังดีกว่าทำทีว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง แต่สุดท้ายมีชื่อบริษัทตัวเองอยู่ในสัญญาครับ คำถามที่ 4 ถ้าโครงการไหนดูไม่โปร่งใส คุณกล้าลงมติไม่เห็นชอบไหม คำถามนี้ไว้เช็คหัวใจเวลาเจอของจริง เราควรฟังว่าเขามีหลักคิดอย่างไร เช่น ถ้าโครงการไม่ชัดเจน ผมจะขอดูข้อมูลเพิ่ม ถ้ายังไม่โปร่งใส ผมพร้อมลงมติไม่เห็นชอบ และขอให้ทบทวนใหม่ แต่ถ้าตอบว่า ก็แล้วแต่นายกครับ ถ้านายกว่าไงผมก็ว่างั้น อันนี้ตอบตรงดีนะครับ แต่ชาวบ้านก็ต้องตัดสินใจเองแล้วล่ะครับ ว่าเราต้องการสภายางลบ หรือสภาที่กล้าตรวจสอบกันแน่ คำถามที่ 5 คุณมีเวลาให้ชาวบ้านและงานสภาแค่ไหน บางคนอยากเป็นสอบต แต่ทำงานประจำหนักมาก ไม่มีเวลาเข้าประชุมสภา ไม่มีเวลาไปดูพื้นที่ เราควรฟังว่าเขาจะจัดการเวลายังไง เช่น ผมทำงานส่วนตัว แต่จะกันเวลาให้ชาวบ้านติดต่อได้ทุกเย็นหลัง1 ทุ่มต่อไป และจะไม่ขาดประชุมสภา เว้นแต่ติดธุระจำเป็นจริง ๆ คนที่ตอบตรงๆว่า ผมอาจไม่ค่อยมีเวลาแต่จะพยายาม อันนี้แปลภาษาชาวบ้านง่าย ๆ คือ จริง ๆ ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีเวลา แต่ก็อยากลง เราก็ต้องถามต่อในใจว่า ถ้าไม่มีเวลาแล้วเราจะเลือกเขาไปทำไม คำถามที่ 6 ถ้าคนใกล้ชิดมาขอให้ช่วยเรื่องผิดระเบียบ คุณจะทำอย่างไร นี่คือคำถามเช็คความเกรงใจ วัดกับกฎหมาย ตัวอย่างคำตอบที่ดีเช่น ถ้าเป็นเรื่องช่วยเหลือที่อยู่ในระเบียบ ผมช่วยเต็มที่ครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ผมจะอธิบายตรงๆ ช่วยได้เท่าที่ระเบียบราชการอนุญาต ไม่งั้นสุดท้ายคนที่เดือดร้อนคือชาวบ้านและตัวผมเอง ถ้าเขาตอบประมาณว่า ผมก็ต้องช่วยคนของผมก่อนอยู่แล้ว อันนี้ฟังแล้วน่ากลัวนะครับ เพราะหมายความว่า เวลาต้องเลือกระหว่างกฎหมายกับพวกพ้อง เรารู้คำตอบล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะเลือกอะไร คำถามที่ 7 คุณคิดอย่างไรกับการซื้อสิทธิ์ขายเสียง คำถามนี้ต้องการมากกว่าคำว่าไม่เห็นด้วย คำตอบที่น่าฟังคือ ต้องอธิบายให้เห็นมุมคิด เช่น ผมไม่เห็นด้วยเด็ดขาด เพราะเงินที่ใช้ซื้อเสียง คือเงินที่เขาต้องไปถอนทุนคืนจากงบประมาณ ถ้าผมลงเลือกตั้ง ผมจะไม่ใช้วิธีนี้ และพร้อมให้ชาวบ้านช่วยกันจับตามา ถ้ามีใครซื้อเสียงก็ช่วยกันแจ้งเบาะแส แต่ถ้าเขาตอบว่า ทุกวันนี้มันก็มีทุกพื้นที่แหละครับ เลี่ยงไม่ได้หรอกครับ อันนี้คือมุมมองที่น่ากลัวนะครับ เพราะแปลว่าเขามองว่าผิดแต่ทำเป็นเรื่องปกติ เราก็ต้องถามตัวเองว่า เราจะฝากอนาคตหมู่บ้านไว้กับคนที่คิดแบบนี้ไหม คำถามที่ 8 ถ้าได้เป็นสอบตปีแรก คุณจะผลักดันเรื่องอะไรเป็นเรื่องแรก คำถามนี้ดูนโยบาย ดูมุมมอง ดูว่าเขาจับปัญหาถูกจุดไหม บางคนอาจตอบเรื่องถนน น้ำประปา ไฟส่องสว่าง หรือเรื่องสวัสดิการผู้สูงอายุ สิ่งที่เราควรฟังคือ เขาพูดจากปัญหาที่ชาวบ้านเจอจริง ๆ หรือพูดเพราะคิดว่าชาวบ้านอยากฟัง ถ้าเขาเอ่ยถึงการรับฟังประชาคม วางแผนร่วมกันกับชาวบ้าน แปลว่าคนนี้มีแนวโน้มจะทำงานเป็นระบบ ไม่ใช่คิดเองเออเอง คำถามที่ 9 ชาวบ้านจะติดต่อคุณได้ทางไหน และคุณจะรายงานผลงานอย่างไร สอบตที่ดีควรมีช่องทางติดต่อที่แน่นอน เช่น เบอร์โทรหรือไลน์ การนัดพบประจำเดือน กลุ่มไลน์หมู่บ้าน เป็นต้น คำตอบที่น่าฟังคือ ผมจะเปิดช่องทางติดต่อให้ชาวบ้านแจ้งเรื่องได้ตลอด และจะรายงานผลงาน เช่น ทุก 3 หรือ 6 เดือน ว่าช่วงที่ผ่านมาได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ถ้าเขาตอบกว้างๆว่า มีอะไรก็มาหาที่บ้านได้เลยครับ อันนี้ก็ดีนะครับ แต่ในยุคนี้ถ้าผู้สมัครคิดเรื่องระบบการสื่อสารกับชาวบ้านไว้บ้างตั้งแต่ยังไม่เลือก ก็แปลว่าเขาคิดเรื่องการทำงานจริงจังพอสมควรครับ คำถามสุดท้าย ครบ 4 ปี ชาวบ้านควรใช้เกณฑ์อะไรตัดสินว่าคุณทำงานดีหรือไม่ดี คำถามนี้ให้เขากำหนดเกณฑ์วัดผลงานตัวเองล่วงหน้า คำตอบที่ดีเช่น ผมอยากให้ดู 3 เรื่องครับ 1. ผมขาดประชุมสภามากน้อยแค่ไหน 2. เรื่องที่ชาวบ้านฝากให้ช่วยมีอะไรสำเร็จเป็นรูปธรรมบ้าง 3. ผมมีส่วนร่วมทั้งสนับสนุนและท้วงติงโครงการต่างๆ อย่างไรบ้าง ถ้าเขาพูดถึงเรื่องความโปร่งใส การเข้าถึงง่าย การรายงานผลงานสม่ำเสมอ แปลว่าเขารู้ว่า เก้าอี้นี้ต้องถูกตรวจสอบ ไม่ใช่แค่ได้นั่งแล้วอยู่ยาวๆ แบบไม่มีเกณฑ์วัดผล สรุปส่งท้าย เวลาเราฟังผู้สมัครตอบคำถาม 10 ข้อนี้ ไม่ใช่แค่ดูว่าเขาพูดเพราะไหม แต่ให้ดู 3 อย่างนี้ไปพร้อมกันครับ 1. ตอบตรงคำถามไหม หรือพยายามเลี่ยง 2. มีหลักคิดชัดเจนไหม หรือพูดไปเรื่อยเอาใจทุกฝ่าย 3. กล้าพูดเรื่องทุจริตและการตรวจสอบไหม หรือเงียบหรือเบี่ยงประเด็นตลอด ถ้าเราใช้เวทีถามตอบแบบนี้กับผู้สมัครทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน การเลือกตั้งท้องถิ่นก็จะไม่ใช่แค่แข่งกันติดป้ายแจกของ แต่คือการแข่งกันที่ความคิดและความรับผิดชอบ ซึ่งสุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์ก็คือพวกเราชาวบ้านทั้งหมู่บ้านครับ